นี่วันนี้เพลงใหม่ของน้องออฟโรด
อ่า มาและจ้า
ง่ายๆ complete พวกเราป่วยกันหลายคน วันนี้ก็เลยแบบมาช้าจริงๆเพลงนี้ปล่อยมาจะอาทิตย์กว่าละ
ใช่
อืม
เออ แล้วนับว่าเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของออฟโรดได้ไหมเพราะ
อม นับได้
ก็นับได้
ว่าเป็นเพลงแรกเลยเนาะ
ในฐานะศิลปินเดี่ยว
ครั้งที่แล้วต้าอู่มีเพลง
เป็นไรไม่ เขาอยากอยากให้ออฟโรดร้องภาษาใต้เป็นไรไม่
<laughs> อ๋อเป็นไรไหม
เขาพี่ต้าอู่เขา spoil ไว้แล้วว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงน่ารักน่ารัก
อ
ใช
อ่าแบบ
ืม
่
ว่าให้รอฟังเลยน่ารัก
ไปดู เอ็ม วี เพลงนี้ก็ได้ที่ไหนพี่คิม
YouTube ช่องวันสามสิบเอ็ดเลยจ้า
ใช่ชื่อช่องวันแต่ดูหลายรอบได้
เอ
ไม่ต้องดูแค่รอบเดียว
อ ถูกต้อง
อุ้ยน่ารักจัง
โอ้
ทำนองก็น่ารักแล้วอะ
แค่อ่านมาก็หล่อแล้ว
ออฟโรดมีออร่าด้วย
เออโอ้
เอ
ก็เคย
้ย
ย
ได้ยินใครใครเขาพูดกัน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ใจความสำคัญของคำว่าความรัก
หล่อจังวะ
ค่ะมองใครอยู่
เป็นเรื่องยากเกินเข้าใจ
ตายิ้มอ่ะ
เออ
รักคือ อะไร
มีใครมาเล่น เอ็ม วี ไหมนะ
ไม่มีใครตอบได้เลย
เพื่อรู้เยอะป่ะ love you
ทุกครั้งที่เจออะไร
ว้าวเสื้อยีนว่ะ
คล้ายๆกัน กับสิ่งที่ฉันเรียก่มันว่าความรักก็จะยากเกินเข้าใจ
นี อ่านอะไรอ่ะ อุ้ยคาเฟ่สวยจังเลยที่ไหนเนี่ย
เออ
รักคืออะไร
แถวทองหล่อปะ
ยิ่งตามหาเหมือนยิ่งห่างไกล
เพราะว่าเขาหล่อใช่ไหม
เออ
แต่วันนี้
นี
ที่ฉันได้เจอเธอ
่
เพลงน่ารัก
เออ
ที่เคยคิดว่ารักมันยากมา
เฮ้ยใครมาใครมา
นี
เสม่อเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้
ยิ้มหวานอ่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยาก
เบาเบา
เฮ้ยมีคน
เกินไป
เขาฟังกับตัวเอง
ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจึงมาเป็นเรื่อง
อ่ะ เธอ อ่ะ
นี
ง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
่ อันนี้คือภาพในกล้องวงจรปิดหรือเปล่าคะ
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
เราปานทำไมของมันเละอย่างนี้
เมื่อเจอคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเล
เพลงน่ารักจังเลยอ่ะว้าย
ย
อ่ะอ่ะ
น่ารักมาก
ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดนั้น
อุ้ยทำไมคาเฟ่สวยจังเลยอ่ะ ที่ไหนอ่ะ
ที่วันนี้ฉัน
เหมือนสตูมากกว่าไหม
อ๋อเหรอ
มีเธออยู่ตรงนี้
แต่มันดูมีขนมปัง
เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะ
อันนั้นจะคาเฟ่ละ
ของพี่ไอ้นี่ป้าพี่ดาราชื่ออะไรนะ
เธอคนดี ขอบคุณที่จับมือฉันอยู่ทุกที ก็วันนี้ที่ฉันได้เจอ
โอ้ ย
ว้า
เธอ
ว
ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสม
อ่า
ไม่เป็นไรเดอะเวย์มีหลายคน
อเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกิน
เราฝากเราอ่ะ
ตายแล้วก็จะโผล่มา
ไป
โอเค
กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่อง
ง่ายอ่ะ ว้า ว
น่ารักมาก
ง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
แปด
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
ตายเยอะมาก
เมื่อเจอคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
เราคือโต๊ะข้างๆโอ๊ยตาอูอย่ามองอย่างนี้
รักไม่ยากเล
ไม่เราสองคนคิดไปเลย
ยโอ้ ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอถึงแม้เป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
ง่าย อุ้ย
ก็เพราะเป็น เธอจึงได้รู้
ออกเดทอ่ะ
feel แฟน
ได้เข้าใจ
โอ้โห
เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยไม่เคยจะเข้าใจว่าไอ้
ถ้าสองคนนี้คบกันจริงแจกพันหนึ่ง
แจกเลย
คำที่ว่า
แล้วค่ะ
ค่ะ
รักมันคือ
วงในค่ะ
แจกเลย
อะไร ตัวฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตั้งแต่เธอนั้นเข้ามาอยู่
รออะไรแจกเลยค่ะ
เออเออเออจี้จี้
ตรงนี้ไง มาทำให้ทุกวันมันพิเศษจนฉันไม่อาจปฏิเสธก็
อ่
เอ
เพราะเธอ
า
อ
ที่เป็นเธอเมื่อเจอกับคนที่ใช่
อุ้ยแบบ
อืม
ก็รักไม่ยากเลย
นี่
เอ้ยเออเข้าใจแล้วเพลงน่ารักจริง
อืม
คนร้องก็น่ารัก
ยิ้มหวานมากเลยอ่ะ
คนเล่นเอ็มวีก็น่ารัก
เอ็มวีก็น่ารัก
ใช่ น่ารักไปหมด
กลายเป็นรัก
คนนั่งดวงข้างก็น่ารัก
ง่ายๆแค่ได้รักเธอ
น่ารักนะ
น่ารัก
ที่มาเป็น
เธอน่ารักน่ารักนะ
น่ารัก
เรื่อง
ชมทีมทำไม
ง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
เขินอะไรจ๊ะ
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
นี่ ออฟโรดคือแบบควรได้เป็นทูตการท่องเที่ยวอ่ะ
<laughs> ทำไม
แบบ Thailand of a Mile มาก
เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่
อ่ะ อุ๊ย
น่ารักมาก
ยาก
เขาน่ารัก
จิ้ม
เลย
เวอร์ดูดิ
อืออือ
เขาเขิน <laughs> สมองไหล
จริงค่ะตาเขาแบบ แน่วแน่มากในการจะแกล้งน้องจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
เพลงดีทุกเพลงเลยเนาะซีรีส์เรื่องนี้
จริง
จริง
ชอบมาก
เป็นไงบ้างดูไปง่าย
ง่ายๆเลย
เขิน
มันมวลมวลความน่ารักความงุยอ่ะถามว่าเป็นไรไหม
ไม่
ง่ายๆ เป็นค่ะอีดอก
ๆ
เขินนะคะเป็นอะไรไหมเขิน
จริงเป็นเขินมาก
<laughs> มันน่ารักเนาะ
เนาะ เอ็ม วี เอ็ม วี ก็สวยเพราะว่าความถ่ายทอดความน่ารักออกมา
หยุดหยุดยิ้มไม่ได้
โอ้
เก่งมากหมดอะโบท็อก
<laughs> คุณจะเป็นความลับแล้วเนาะ
ว้าว
อ๋อมันต้องบอกแล้วคุณผู้ชมมันแข็งจริง
มันอะไรนะ
เขิน
ๆแข็งมันยิ้มมัน
กรามแข็งกรามแข็ง
จำแข็งกำแข็งเออ
โอ้กล้ามแข
โอ้ย
ง
เป็นไงบ้างอะฝั่งนี้ฝั่งนี้
พี่อะรู้สึกว่าพี่มีกลิ่นแบบ
พี่พี่คิมตด
เจเลอร์
<laughs> ไม่ใช่อย่างไม่ตอนเท้า
<laughs> คือเจเลอร์มาแต่งแรปให้อ่ะ
อ่า
มันให้ mood feel feel แบบเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะ
แน่นอน
รู้สึกว่าสองคนเนี้ยมันมีเคมีอะไรบางอย่างที่มีความรู้สึกว่าแบบมันได้
เอาจริงป่ะไม่ชิปคนเป็นแฟนกัน
อืม
ว้าย
<laughs> ไม่ใช่
เอาแล้ว
วันนี้เบลแรงสุดกูแจวเรือเรือไม้อ่ะอันนี้คือเรือหางยาว
สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ทสุดๆน่ารักอ่ะ
สปีดโบ๊ทเลย เออมันเพลงสมวัยลูกยังออดอ้อนออดอ้อนแบบเพลงน่ารักสมวัย
ออฟรถสามขวด
สามขวบ
ออรถออรถออรถสามขวด
อืมคนแต่งเพลงคือแบบรู้ใช้ของน้องคือแบบคือซิงเกิลแรกอะถ่ายทอดความเป็นออฟโรดออกมาดี
แล้ว เอ็ม วี ไม่ต้องมีอะไรเยอะเลย
อืม
จริงมันมีแต่เคมีอ่ะใน
ง่ายๆใช่
เอ็ม วี แบบ อาจารย์อูอ่ะ
อออุเลย
<laughs>
คือออูมา
อืม
แล้วแบบจะสังเกตนะเว้ยว่าไม่เห็นใครเลยใน เอ็ม วี อ่ะเห็นแค่สองคนดูดิหล่อมาก
แล้วจะน่ารักเหมือนเขา
น่ารักมากเลยอันเนี้ยอันเนี้ยน่ารักมากแบบจิ้มให้ยิ้มอ่ะ
เออ น่ารักมากเลยอ่ะ เออ
ฉันชอบซีนที่เขาแบบแทนแทนเป็นกล้องอะที่แบบว่ามองออฟโรดอะแล้วแบบอืมอย่างเงี้ยดีไม่จบหรอกวันนี้เอาจริงถ้าไม่หยุดคลิปอะคือมันมันคุยได้ทุกๆซีนอะ
เออ
แกเคยรู้สึกป่าวว่าแบบแกดู เอ็ม วี สามนาทีสี่สิบเก้าวิแต่มันดูทั้งวันอ่ะ
ใช่
อ่ะ ไปดู เอ็ม วี เพลงนี้ได้ที่ไหนพี่คิม
ช่อง YouTube วันสามสิบเอ็ดนะจ๊ะ
อ่าแล้วที่รักไม่รู้ภาษาล่ะถ้าเกิดเราอยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้
เฮ้ยดูได้เต็มเลยนะคะตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบตอนนี้ดูได้ที่แอป ทู ไอ ดี จ้ะ
นี่
นี่
และเร็วๆนี้
เฮ้ย
อย่าลืมไปดู
ช่องโมเมนต์
ช่องโมเมนต์ด้วย
ใช่ปะ
จะมีอะไรอีกคะ
ก็จะลงคลิปไปเฉยเหรอฝากคนไปกดติดตาม
จะลงคลิปอะ ปกติอะก็ลงคลิป
โอเค
แค่ขายของเฉย
อ่า
ก็มีคอนเทนต์
เฮ้ยรับสายผมหน่อยเขาแบบ
ๆอืม
last one เขาก็จะมาบ่อยอยู่แล้ว
เขาเป็นอี พี เขาเป็น อี พี หนึ่งนะ
ใช
เออ่ไม่แต่มันยังไม่เคยแบบเอ้ย
last one อะ มาคู่กันเหรอ
เอออะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าตอนนี้มาสองแล้วเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆถ้า
คาดหวังอยู่นะ
ทุกคนต้องไป subscribe ก่อนฝากติดตามกันด้วยอนาคต
หุย
เดี๋ยวทำไมจะมาซ้ำไม่ได้เพราะปอต่อกับเจลก็มาซ้
อ่าพี่เบลว้ายพูดไปไปกดหรือยังถ้ายังไม่กดเดี๋ยวอนาคตจะไม่มีนะ
เออ โอ้ไม่แน่นะ
ไม่มีตังค์ทำนะ
ที่กดนี่ไม่ได้ให้กดซันนะไปกดดัน
ำกดดันค่าย
ไปกดดัน
คอมเมนต์เออคอมเมนต์เลยคุณผู้ชม
กดดันค่าย
ถูกต้อง
ให้เอามา
นะคะ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ